สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ซื้อปุ๋ยน่ะเราเลี้ยงวัวสัก2 ตัว แล้วได้ขี้วัวก็มาทำน้ำหมักแล้วใส่นาทุกๆปีไปมันสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
ครับผม
เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย
คือไม่จำเป็นต้องเลี้ยงวัวเพื่อขาย
จ้ะ
เลี้ยงเพื่อเอาขี้
จ้ะเพื่อเอาขี้ก็ได้ถ้าคนก็รวยหน่อยเขาไม่ต้องลำบากแต่ยายเลี้ยงวัว4 ตัวนี้ยายจะขายได้ปีละ
คุณยายที่บอกว่ามันโชคดีที่มันเลี้ยงง่ายกินง่าย คุณยาย
จ้ะ
จัดการยังไงครับ
วัวยายทั้งใจดีทั้งกินเก่งทั้งลูกดกทั้งรูปสวย
คุณยายจัดการยังไงบ้างครับ
ก็จัดการให้วัวกินหญ้าธรรมดานี่แหละก็เอาไปผูกธรรมดานี่แหละเย็นก็เอาเข้ามาคืนนี่แหละ
ครับผม
จ้ะก็ผูกแถวแถวทางฝั่งทางนู้นไง
สวัสดีครับคุณยาย
จ้ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อ๋อบ้านปงตึกค่ะหมู่11
ตำบล
สลักใด
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
บรรจงจับใจเหมาะจ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือน้ำหมักเลยนะคุณยายเนาะ
จ้ะ น้ำหมักหน่อกล้วย
มีอะไรบ้างครับนี่
แล้วก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปที่เศษเหลือเศษอาหาร
ใช้คำว่าเศษอาหารเลย
ที่ จ้าเศษอาหารที่เราเหลือเราก็ใส่ไป
ครับผม
เพราะว่า หน่อกล้วยมันมีน้อยมันไม่มีเยอะเนาะ
ครับผม
เรามีอะไรเราก็ใส่ไป
ครับผม กี่วันถึงใช้งานได้ครับคุณยาย
15 วัน
15 วัน
จ้ะ
ในนี้มีอะไรบ้างครับคุณยายนี่
ในนี้มี
เศษอาหาร
ถ้า เศษอาหารแล้วก็กากน้ำตาล
ครับผม
จ้ะแล้วก็ อะไรก็ได้ที่มันเป็นของเหลือน่ะเราก็ใส่ไป
ครับผม พอเราจะใช้งานนี้ทำยังไง
พอเราจะใช้งาน15 วันเราก็ ตักน้ำมาครุหนึ่งแล้วก็กากน้ำตาลน้ำหมักเนี่ย ครึ่งกระป๋องอะไรหนึ่งเราจะใส่ขนาดนี้แหละครุหนึ่ง
อันนี้คือ1ครุ
จ้ะธรรมดาก็ให้ใส่2 ช้อนแต่ว่ากลัวมันไม่มีสรรพคุณเนาะเพราะมันไม่มีอะไรมากมันมีแต่กากน้ำตาลกับหน่อกล้วยทำไมมันทำให้สวยได้ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจก็เลยต้องใส่ขนาดนี้แต่ใส่ขนาดนี้รู้เลยว่ามันสวยจริงๆ
ไม่ตายด้วย
ไม่ตายหรอกให้มันปนน้ำสมน้ำจ้ะ
ครับผม ใช้รดต้นไม้ปกติของเราเนี่ย
รดต้นไม้รดผักรดอะไรได้ทุกอย่างแม้แต่ข้าวยายก็รดอันนี้
ครับ อ๋อ
ยายไม่ต้องใช้เคมีเพราะว่า ยายก็เอาน้ำหมักนี่น่ะ
ครับผม
มาเทนี่เทนี่เทนี่แล้วก็ผสมไอ้ใบไม้ใบหญ้า
ครับผม
พวกไอ้นี่นะพวกแกลบ
แกลบ
สูตรของยายมี กากน้ำตาลที่เราหมักเอาไว้นี่เนาะน้ำหมักเขาเรียกน้ำหมักเนาะไม่ใช่กากน้ำตาลเขาเรียกน้ำหมักแล้วก็แกลบดำ
ครับผม
แล้วก็เศษใบไม้ใบหญ้าแล้วก็ขี้วัว
ครับผม
แล้วก็รำละเอียด
ครับผม
จะคลุกเคล้ากัน สัก10หมักเอาไว้สัก15 วันก็ใช้ได้
ครับ
ซื้อปุ๋ยน่ะเราเลี้ยงวัวสัก2 ตัว แล้วได้ขี้วัวก็มาทำน้ำหมักแล้วใส่นาทุกๆปีไปมันสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
ครับผม
เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย
คือไม่จำเป็นต้องเลี้ยงวัวเพื่อขาย
จ้ะ
เลี้ยงเพื่อเอาขี้
จ้ะเพื่อเอาขี้ก็ได้ถ้าคนเขารวยหน่อยเขาไม่ต้องลำบากแต่ยายเลี้ยงวัว4ตัวนี้ยายจะขายได้ปีละตัว
ครับผม
ตัวหนึ่งก็30,000ทุกปีได้ใช้ดอกธกสเขา
ครับผม
แล้วขี้เราก็มาเอาทำอย่างนี้แหละแล้วก็ไปใส่นา
ครับผม ผมชอบที่คุณยายบอกว่าเนาะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงวัวสองตัวแล้วเอาขี้วัวนี่
จ้า ขี้วัวใส่นาไปทุกปีทุกปีมันจะสวยขึ้นทุกปีทุกปีไม่เหมือนเราใส่เคมีเนาะใส่เคมีมันจะสวยไอ้ช่วงที่เราใส่แค่นั้น
ครับผม
ข้าวมันก็สวยตรงที่ใส่
เคมี
ให้มันให้มันสวย
อ๋อ
เพียง 2-3 เดือนมันก็จืดเนาะมันก็หายไปแต่นี่ได้ปีนี้ได้ปีหน้า
จืด ครับผม ครับผม
ดีขึ้นเรื่อยๆปุ๋ย แล้วก็ปลูกปอเทืองด้วย
ครับผม
เนี่ยยายมีเม็ดปอเทืองให้ดู
คือผมเข้าใจนะว่ายายทำแล้วมีความสุขมากเลย
โอ้ยก็เหนื่อยแหละแต่ว่าก็มันไม่สุขเท่าไหร่ละมันเหนื่อยเลยเนาะแต่ก็ทำยังไงได้เราต้องทำมันเป็นอาชีพของเราเนาะ
คือผลผลิตออกมาแล้วยิ้มได้
ก็
ประมาณนั้นเนาะ
จะได้ผลผลิตแล้วโอ้ภูมิใจปีนี้สวยสวยกว่าปีที่แล้ว
ครับ สวยขึ้นทุกๆปี
สวยขึ้นทุกปี
คือข้าวที่ทำ ปีแต่ละปีมันจะสวยขึ้นทุกๆปี
สวยขึ้นทุกๆปีเพราะดินเราดีขึ้นเพราะเราได้
เมื่อก่อนใช้เคมีไหมเมื่อก่อนใช้เคมี
ยายเลิกใช้ตั้งแต่ปี 2557
อ๋อ
เพราะยายไปเข้ากลุ่ม อินทรีย์ของอะไรนะที่แกใหญ่นะ
ครับผม
เคยได้ยินไหม
แล้วข้าวอินทรีย์ขายได้ดีไหมคุณยาย
ขายได้17 บาท
กิโลละ17 บาท
จ้ะ
เขาจะมาตรวจแปลงอะไรด้วยใช่ไหม
จ้ะข้าวนะไม่ใช่ข้าวเปลือกไอไม่ใช่ข้าวนะเป็นข้าวเปลือกนะ
ข้าวเปลือกใช่ไหมอ๋อ
จ้ะ17 บาทจ้ะ
ราคาดีนะคุณยาย
จ้ะตอนนั้นเนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้มันถูกเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายก็เปลี่ยนที่ด้วยมาทางที่สกต.
ครับผมคุณยายครับ
จำรม
คุณยายครับลงทุนเยอะไหมทำนาอินทรีย์เนี่ย
ไม่เยอะเลย
ไม่เยอะเท่าเคมีด้วย
ไม่เยอะเคมีแพง
ครับผม
จ้ะเพราะกระสอบหนึ่งตั้งเกือบพันใช่ไหมล่ะ
อ๋ออินทรีย์เหรอครับ
แต่นี่ อินทรีย์เราก็ ใส่ของเราบ้างแล้วเราซื้ออินทรีย์ของสตก.บ้าง
ครับผม
เพราะว่าเขารับรองแล้วนะ
อ๋อ
ว่ามันเป็นอินทรีย์จริง
ครับผมแพงไหมคุณยาย
สอบหนึ่ง 280ถูก
อุ้ยถูกนะ ผมคิดว่ากระสอบละพัน
ปีนี้ยายใส่ นา17 ไร่ใส่หมด15 กระสอบ
ครับผม คืออยากจะบอกผู้ชมว่าข้าวอินทรีย์นี่สวยจริงๆไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
สวยจริงๆไม่ต้องใช้ ถ้าคนมีนาสัก10 ไร่นี่เลี้ยงวัวสัก2 ตัวไม่ต้องซื้อ ปุ๋ยเคมีใส่เลยเพราะเราเอาปุ๋ยของเราเนี่ยใส่ทุกปีทุกปีไป
ครับผม
มันก็สวยขึ้นทุกปีทุกปี
ครับผม
จ้ะ
อันนี้คือผลผลิตจาก ขี้วัวจริงๆเลย
จ้ะ แต่เราก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ของสตก.ด้วย
ครับผม
อันที่อินทรีย์แท้เขา
ครับผม
จ้ะถ้าเราซื้อตาม ร้านเจ๊กร้านจีนมาใส่เขาไม่ได้รับรองเขาก็ไม่ให้ผ่าน
อ๋อ ครับผมแสดงว่า
จ้ะต้องเอาของเขา
มีใช้ก็คือใช้ปุ๋ยของส่วนกลาง
ของส่วนกลางสตก.ที่เขารับรอง
ที่เขารับรองว่าเป็นอินทรีย์ 100%
จ้ะจ้ะ
ครับผมอันนี้คือวัวของคุณยาย
จ้า
มีกี่ตัวครับคุณยาย
มี6 ตัว
อ๋อคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
โอ้ยยายก็ไม่ค่อยรู้จักชาเล่หรือเปล่า
ครับชาเล่แล้วก็มีบิฟมาสเตอร์
จ้ะ
ครับผม วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
ก็กินแต่หญ้าถ้ามีเงินก็ซื้อหัวอาหารให้มันกินบ้าง
ครับผม
นี่เพิ่งคลอดใหม่
โอ้มีบรามันด้วย ครับผม
อันนี้ลูก2 ตัวนั้นเป็นของอีโลนนั้นกับของอีทางนู้น
ครับผม
ไอ้ทางนู้นกำลังท้องอยู่ไอ้ทางนู้น
หลักๆแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ก็กินหญ้าเลยจ้ะ หลักๆก็กินหญ้า
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็ฟางเนาะ
ฟางจ้ะฟางกับหญ้า
ครับผม ทำไมคุณยายทำคอกวัวเป็นล็อกๆเนี่ยครับ
ก็เพื่อให้มันอยู่ใครอยู่มันเดี๋ยวมันจะชนกันเอา
อ๋อ
บางทีมันก็พันกันอย่างนี้นะ
ครับผม ตั้งแต่ทำคอกวัวอย่างเงี้ยวัวอ้วนขึ้นไหมหรือว่าไงหรือเลี้ยงง่ายขึ้นไหม
ก็เลี้ยงง่ายขึ้น
เลี้ยงง่ายขึ้น
จ้ะ
อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติเลย
จ้ะหญ้าธรรมชาติเลย
ที่คุณยายเกี่ยวที่ทุ่งนาเนาะ
เกี่ยวที่นาจ้ะ
อ๋อเวลาที่เราเกี่ยวหญ้าเหนื่อยๆมานี่เวลาวัวมากินหญ้านี่รู้สึกหายเหนื่อยไหมครับ
จ้ะก็หายเหนื่อยเลยจ้ะ
หายเหนื่อยเลยว่าคุณยาย ตอนเย็นให้กินหญ้า
ถ้า จ้ะ ถ้าไอ้โตขึ้นขายได้ยิ่งหายเหนื่อย
ยิ่งหายเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ เคยเลี้ยงวัวไทยบ้านมาก่อนไหมครับคุณยาย
ก็ เลี้ยงพันธุ์นี้มาเลยจ้ะ เพราะโอ้และโชคดีมากจ้ะเมื่อปี52ได้วัวพระราชทานมาเลี้ยงไงถึงได้พันธุ์เรื่อยๆมาท่านให้วัว
อ๋อ อ๋อ ลูกวัวก็อยู่ตรงนี้
จ้ะนี่ลูกวัว
อ๋อ แบ่งเป็นล็อกเป็นซอยเลย ครับผม ภูมิใจมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
ก็ สนุกสนานกับมันบ้างเหนื่อยบ้าง
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณยาย
ก็สนุกตอนที่มันน่ารักอ่ะดูแล้วมันมีความสุข
อ๋อ
แต่เหนื่อยตอนที่ไปเกี่ยวหญ้านี่แหละ
<laughs> ครับผม
ลิ้นห้อยเลย
มีความสุขก็ตอนที่มัน
และมีความจ้ะ
น่ารักน่ารักใช่ไหม
มีความสุขตอนได้จับเงินด้วย
ครับผม ในคอกวัวคุณยายก็จะมัดไว้เป็นจุดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ทำไมต้องมัดไว้เป็นจุดๆครับคุณยาย
กลัวมันหลุดไปที่อื่นเราหลับเรานอนหลับเนาะ
ครับผม
แต่นอนหลับแล้วเขาก็หลุดไปที่อื่นถ้าเราไม่ผูกเขาแน่นน่ะ
แสดงว่าเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน
มาจ้ะ หายต้องหา
อ๋อ
มันหลุด
ครับผม
แล้วทีนี้มันหายเราก็หานะกลัวมันไปถนนน่ะ
ครับผม
เพราะยายเคยโดนมาแล้วนี่ไง ไปผูกข้างนอกทีนี้มันหลุดไปตัดหน้ารถเขา แล้วก็เขาชนเอา
อ๋อ ครับผม
เนี่ยมันหักไป
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยข้างหนึ่งเลยเราก็
ครับผม
คลอดลูกคลอดอะไรเราเงินไปขายเนาะ
ครับผม
พอมันถูกรถชนไม่เอามาก็ สงสารมันเนาะ
ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรับผิดชอบกันนะ
จ้ะ
โดนรถชน
จ้ะ
แต่คุณยายกล้ารับผิดชอบเลย
โอ้
อืม
สงสารมันเนาะอีกอย่างหนึ่งมันก็คลอดลูกใหม่ด้วยตอนนั้น
ครับผม
กลัวไม่มีนมให้ลูกกลัวลูกมันมีนมกินเนาะ
อืม ครับผม
จ้ะ
โดนค่าซ่อมรถไป40,000เลยเขาแปลกใจไหมที่คุณยายมารับว่าเป็นเจ้าของวัวนี่
จ้ะ ไม่รู้เขาเนาะใจเขาเราจะไปรู้ได้ยังไง
อ่า แต่ว่าคุณยายทำได้ถูกต้องนะอืม
จ้ะ สงสารมันเนาะ
ครับผม
มันเนี่ย ไอปีหนึ่งก็ลูกหนึ่งปีหนึ่งก็ลูกตัวหนึ่ง
เขาบอกว่าวัวตัวใหญ่ๆมันเลี้ยงยากยากไหมคุณยาย
ไม่ยากเลยเลี้ยงง่ายกินดีด้วยไม่เลือกด้วย
คุณยายที่บอกว่ามันโชคดีที่มันเลี้ยงง่ายกินง่ายคุณยาย
จ้ะ
จัดการยังไงครับ
วัวยายทั้งใจดีทั้งกินเก่งทั้งลูกดกทั้งรูปสวย
คุณยายจัดการยังไงบ้างครับ
ก็จัดการให้วัวกินหญ้าธรรมดานี่แหละก็เอาไปผูกธรรมดานี่แหละ
อืม
เย็นก็เอาเข้ามาคืนนี่แหละ
ครับผม
จ้ะก็ผูกแถวแถวทางฝั่งทางนู้นไง
แสดงว่าวัวคอกนี้เอาออกข้างนอกทุกวัน
ก็บางวันก็ไม่ได้เอาออกเพราะว่าช่วง หน้าฝนมันมีที่ผูกเนาะ
อืม
ช่วงหน้าฝนไม่มีที่ผูก
ครับผม อย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งเอาออกกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งก็เอาออก อาทิตย์หนึ่งมี7 วันใช่ไหม
ครับผม
เอาออก5 วัน
5 วันเลย
จ้ะมันจะผูกไว้2 วัน
อืม
อย่างนี้หรือบางที
ข้อดีของการเอาวัวออกข้างนอกมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ก็วันเว้นวันข้อดีตรงที่มันไม่ได้อยู่ในนี่นะมัน โคลนตมน่ะที่มันเปียกที่มันแฉะที่มันทรมานกับการนะ
ครับผม ยืนอ๋อ
วัวไอ้คอกเราไม่มีเงินเทพื้นเนาะ
ครับผม
เราก็อยู่ในพอน้ำมันไหลมามันก็ซึมเข้าเนาะ
ครับผม
มันก็เป็นโคลนเป็นตมแล้วมันก็
อ๋อ
ยากเนาะมันก็ดึงยากอะไรยากมันทรมานมันก็ต้องเอาออกมัน
ครับผม ครับผม
จ้ะ ถ้าบางที่เขาเลี้ยงแบบเทพื้นนี้เขาก็ไม่ต้องเอาออกเนาะเพราะมันไม่มีแฉะไม่มีอะไร
อืม เคยคิดไหมว่าจะเทพื้นเนี่ย
อยากจนแต่ไม่มีเงิน
อย่า อ๋อครับผมแสดงว่าเจอปัญหาเหมือนกัน
อยากจะเทจน จ้ะ
อยากจะแก้ปัญหาเหมือนกัน
จ้ะอยากว่าแต่คอกวัวน้ำท่วมอยากทำเลยบ้านตัวเองน้ำท่วมก็อยากทำเหมือนกันยังไม่มีปัญญาจะทำเลย
อ๋อ โอเคครับผม
จ้ะ
สุดท้ายนะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
จ้ะ เลี้ยงวัวก็ได้ปุ๋ยเนาะเอาปุ๋ยไปใส่นาจ้ะ
ครับผม ครับผม
เลี้ยงแล้วก็ขายได้ ปีละถ้าแม่พันธุ์ดีๆก็ปีละตัว
ครับผม
จ้ะตัวเมื่อก่อนก็ขายได้ตัวละ30,000เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันลดลงเนาะ
ครับผม
อยากฝากรัฐบาลบอกว่าให้มันขึ้นเร็วๆจ้ะ
ขึ้นราคาหน่อยเนาะโอเคครับ
ขึ้นเร็วๆเพราะยายก็จนเนาะ
ครับผม
เลี้ยงวัวเพื่อจะได้เงินจากวัวนี่แหละใช้หนี้ธกสเนาะ
ครับผมก็
จ้ะได้ใช้ทุกปี
ครับผม
ได้ทั้งขี้วัวได้ทั้งเงินใช้หนี้ธกสจ้ะ
ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดี